ที่รักยังไงจ๊ะ
Hey baby.
คิดถึงฉันมาหาถึงบ้านเลยอะ
เฮ้ยเราเลิกกันเถอะนะ
เพิ่งโดนทิ้งมาเมื่อกี้นี่เองวาเลนไทน์นี้ท่าทางต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะ วันวาเลนไทน์ทุกคนก็ต้องคิดถึงความรักนะคะ คิดถึงเพลงรัก คิดถึงทุกอย่างที่เป็นสีชมพูไปหมดเลย แต่คนอกหักเนี่ยมักจะโดนหลงลืมไป เพราะฉะนั้นเดบี้อยากจะพูดถึงความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของการอกหัก แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งเลยเวลาที่เราอกหัก ถ้าเพิ่งโดนทิ้งมาหมาดๆเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห ก็คืออารมณ์แบบฉันจะเขวี้ยงของ ฉันจะแบบเผาของของเธอ โทรไปว่าบางละโทรไปด่าบางละ อารมณ์ denial หรือว่าไม่ยอมรับเขาบอกเลิกไปแล้ว แต่ว่าฉันก็ยังวนเวอร์ของฉันอยู่คนเดียว ที่รักเราไปกินข้าวกันเถอะนะพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันดีอ่ะคือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอารมณ์ที่เขาเรียกว่า depression นะคะ นั่นคืออารมณ์ซึมเศร้านั่นเอง คือเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ไป แต่ฉันจะนั่งดูหนังเศร้าร้องไห้ฟังเพลงเศร้าอยู่บ้านนี่แหละ อีกอารมณ์หนึงก็คืออารมณ์ bargaining ค่ะ bargaining เนี่ยนะคะก็คืออารมณ์ต่อรอง ต่อรองกับผู้ชายว่าฉันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดี จะเป็นคนที่น่ารักขึ้น จะไม่งี่เง่าอีกแล้ว จะไม่โทรจิกเธออีกแล้ว ฉันจะแบบว่าเป็นคนดีอะและถ้าหากว่าทำแบบนี้แล้วเขายังไม่กลับมา เอานี่เลยค่ะเล่นของค่ะ ไปหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ พระตรีมูรติค่ะ ทุกวันพฤหัสนะคะ ไปไหว้บนบานศาลกล่าวเนี่ยแหละค่ะ ส่วนอารมณ์สุดท้ายเขาเรียกว่า acceptance ค่ะ ก็คือการยอมรับ คือยอมรับได้แล้วว่าโอเค relationship เนี่ยมันจบไปแล้ว แล้วฉันก็ต้องทำใจแล้วก็เดินหน้าต่อไป แต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราไม่ควรจะทำอย่างยิ่งเลยเวลาที่เราอกหักควรจะหลีกเลี่ยงมากถึงมากที่สุด ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกที่ไม่ควรจะทำนะคะ ก็คือการจิกหรือการอ้อนวอน ที่รักอยู่ไหนอ่ะ กลับมาหาเขาเถอะนะ ยังไม่ทัน2 นาทีค่ะ ทำไมไม่รับโทรศัพท์เขาอ่ะ ตัวเองไม่โทรกลับหาเขาหรอ ไม่คิดถึงเขาแล้วหรอ โทรกลับด้วยนะ หรือการส่ง text message แบบไม่เว้นช่วงค่ะ เขายังไม่ทันได้มีโอกาสอ่านเลย ให้โอกาสเขาได้หายใจนิดนึง บางทีคนเราทะเลาะกันเนี่ยมันยังมีอารมณ์โกรธ มันยังมีอารมณ์โมโหอยู่ ก็เว้นช่วงไปสักพักหนึ่งนะคะ ยิ่งจิกเนี่ย โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย ยิ่งจิกยิ่งหนี ส่วนข้อที่2นะคะที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลย ก็คือการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขาจากครอบครัวของเขาพี่ป้าน้าอาฉันรู้จักใครฉันโทรหาหมด ช่วยพูดกับเขาอีกทีสิให้เขากลับบ้านมาหาฉันที ก็ฉันคิดถึงเขามากฝากบอกเขาด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นผู้หญิงงี่เง่าไปโดยปริยาย ข้อที่3นะคะที่ไม่ควรทำคือ เมาประชดชีวิตค่ะ กินเหล้าเข้าไปจะได้ไม่ต้องจำจะได้ลืมมันหมดทุกอย่าง แล้วคือเมาอย่างเดียวไม่พอนะคะ เวลาเมามันจะเกิดอาการนี้ขึ้นค่ะเธอ อยู่ไหนอะฉันคิดถึงเธอจังเลย อาการที่มีสิ่งนี้บวกกับสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า drunk dialing ค่ะ คือเมาแล้วอดใจไม่ไหวโทร แต่ตื่นเช้าขึ้นมาจำไม่ได้จ้ะเฮ้ยสถานการณ์มันก็แย่อยู่แล้วนะไอเนี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าห้ามใจไม่ไหวจริงๆเนี่ย เวลาที่ออกไปสังสรรค์แล้วออกไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย กรุณาให้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเก็บโทรศัพท์ไปซ่อนเลยค่ะ หรือถ้าคุณมีเพื่อนที่อกหักอยู่นะคะ ก็ทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีด้วย อย่าให้เพื่อนทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ตื่นมาแล้วเนี่ยมันจะแซดกว่าเดิม ส่วนข้อที่ 4 นะคะก็คือ depression นั่นเองค่ะ ก็คือการซึมเศร้า เพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ไป คือฉันจะนั่งร้องไห้อยู่บ้าน เพลงเศร้าทุกเพลงเศร้าที่มีอยู่ฉันจะเปิดให้หมดเป็น playlist ยาวเหยียดดูหนังเศร้า คือเศร้าอยู่แล้วจะทำให้มันเศร้าไปอีกทำไม ข้อที่ 5 เนี่ยเป็นข้อที่ชอบมากเลย เขาเรียกว่า stalking ค่ะ คือแอบโรคจิต แอบตามดูแฟน ตามไปคือรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนชอบไปเที่ยวที่ไหน ฉันจะแบบว่าโอ้ไปเสนอหน้าแล้วล่ะเหรอตาม Facebook จ้ะ Facebook Instagram เอาเลยค่ะ เขาถ่ายรูปกับใครอ่ะหญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ เธอ add friend คนใหม่เหรอ เสียสุขภาพจิตค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ อันนี้ไม่ควรทำอย่างมากถึงมากที่สุดอย่างยิ่งเป็นข้อที่อยากจะบอกว่าห้ามเลยก็ว่าได้ ก็คือการทำร้ายตัวเองนั่นเองนะคะทำร้ายตัวเองไม่ว่าจะเป็นการอดอาหารอดนอน หรือว่าแย่ที่สุดคือการคิดสั้น หยิบผิด วิตามินซีโอ้ไม่มีใครตายเพราะอกหักหรอกคุณข้อที่ 7 นะคะ ก็คือ revenge นั่นเอง การแก้แค้นทำฉันใช่ไหม ฉันจะเอาคืน เสื้อผ้าของมันจะเผาให้หมด โยนทิ้งให้หมด รถสวยใช่ไหม นี่เลยจ้ะ คิดถึงใคร คิดถึงคุณนายบริตนี่นี่เองจำได้ไหมคะ แต่อย่าโกนหัวนะคะ ไม่ดีค่ะ มันจะยาวยาก ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ rebound หาคนมาดามใจ อารมณ์นี้ฉันอกหักใครก็ได้และหน้าตรงหน้าตานิสัยไม่เลือกแล้วค่ะ แค่ต้องการคนมาอยู่เป็นเพื่อนน่ะแล้วไม่อีกทีนะคะ อยากทำให้แฟนเก่าหึงค่ะ เจอหนุ่มใหม่ ถ่ายรูปลง Instagram เลยจ้ะ อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ เพราะผู้ชายเขาจะคิดว่าเราเนี่ยไม่เห็นค่าของตัวเองหรือว่าเลิกกันไปเพิ่งอาทิตย์เดียวอะไรเธอไปมีใหม่แล้วเหรอ ฉันกำลังจะกลับมายังไม่ทันได้กลับเลยยายคนนี้แบบ ก็เห็นกันไปแล้วนะคะ 8 สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งหลังอกหักค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังจะกด text message รัวหาแฟนเก่าหรือว่าแอบตามดูเขา Facebook และแอบไปเจอเนี่ยก็เบรกแป๊บหนึ่งนะคะ เราหันกลับมาดูแลตัวเองดีกว่า บางทีเนี่ยถ้าเราคิดอะไรในแง่บวกเนี่ยสถานการณ์มันอาจจะกลับกันก็ได้นะคะ อ้าวที่รัก
เฮ้ย
คิดถึงเขาแหละมาหาถึงบ้านเลยอ่ะ
ก็ มีเรื่องในใจอยากจะบอกมันไม่โอเคอะสิ่งที่เรามีเราเลิกกันนะ
เดบเข้าใจนะรู้ว่าช่วงหลังๆเนี้ยพี่แชมป์เครียดไม่เป็นไรยังไงพี่แชมป์ก็ใช้เวลาที่จะเก็บไปคิดนะแต่ขอให้รู้ไว้ว่าเดบก็รักพี่แชมป์เสมอแล้วกันนะโอเคไว้ค่อยคุยกันจ้ะ
What?